เอาแล้วครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KaoKung Kub นะก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมนะทุกคนก็อาจจะสังเกตเห็นอะไร ผิดปกติไปนะผมนะสำหรับหน้าผมก็คือตัวไมค์นั่นเองนะผมนะก็ผมได้ทำการ ไปหาฟองน้ำมาใส่ไมค์แล้วนะผมนะเพื่อที่จะตัดเสียงรบกวนให้มันมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะผมนะ หลังจากคลิปในวันนี้ไปนะผมนะเสียงลมนะผมนะจะมีน้อยลงหรือเพิ่มขึ้นไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเสียงกูชัดขึ้นแน่นอน 500% นะฮะ คือผม ยอมรับแหละว่าไอตอนคือไอเนี้ยไม่ได้ไปซื้อมานะไออันเนี้ยไปนั่งหาฟองน้ำแล้วก็มาตัดใส่เองนะผมนะถ้าใครได้ดูไลฟ์สดอันนี้ไปนะผมนะไลฟ์สดอันนี้ ก็จะเห็นนะผมนะว่ามีไม้ติด เอ้ยมีฟองน้ำติดมาแล้วนะผมนะซึ่ง ตอนตัดอะผมตัดบางไปนิดนึงเว้ย พอมันตัดบางบางไปเนี่ยไอตอนตัดรอบแรกมันใช้ได้แล้วเว้ยแต่พอผมเริ่มเล็มเล็มเล็มปุ๊บ ดันโคตรบางเลยไอ้บ้าเอ้ยแล้วพอมันบางเสร็จปุ๊บนะครับผมนะ ดันมีเสียงลมเล็ดลอดเข้ามาซะได้ก็ จึงเลยก็แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะครับผมนะอาจจะไปหาเวลาตัดใหม่ก็ได้แหละมั้ง แต่ไม่ใช่ประเด็นในตอนนี้นะผมนะแต่ผมบอกเลยนะว่าตอน ควักไอ้ไส้ในฟองน้ำมากลิ่นแม่ง <laughs> คือผมว่าผมเอาทูบไปละลายฟองน้ำที่อยู่ข้างในนะผมนะและกลิ่นข้างในแม่งโคตรใช้ยาเลยนะผมนะ คือกลิ่นเหมือนปลาอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่รู้ว่ามันปลาอะไรมันเหมือนกลิ่นแม่งเหมือนปลาย่างอ่ะ แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นของเรานะผมนะ สำหรับประเด็นของเราในวันนี้นะผมนะก็คือเราจะมาทำการสร้างฟาร์ม Enderman กันนะผมนะหลังจากที่ เรานั้นนะผมนะกังวลกับเรื่องเลเวลมาอย่างยาวนานยาวนานนะผมนะแบบว่าพวกแบบอุปกรณ์อะไรพวกนี้ว่าแม่งจะพังหรือไม่พังดีนะผมนะ เพราะฉะนั้นนะผมนะหลังจากที่เราได้ไอ้นี่อะไรวะหลังจากที่ผมได้ทำการ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> หลังจากที่ผมได้ทำการไปเคลียร์ทางใน Nether นะผมนะมันทำให้ได้รู้แล้วนะผมนะว่าแม่งใช้เลเวลกับ pickaxe เยอะมากและมันก็คงไม่ใช่แบบว่าผมคงต้องไปนั่ง ปั๊มเลเวลที่ ไอ้นี่หรอกนะผมนะมันคงไม่ใช่ว่าผมต้องไปนั่งปั๊มเลเวลที่ฟาร์มทองหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาเลยนะผมนะเพราะว่ามันไม่ได้เลเวลเยอะเท่าที่ต้องการและมัน AFK ค่อนข้างจะนานนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างฟาร์ม Enderman กันดีกว่านะผมนะซึ่ง ของที่เราจะใช้นะผมนะจะเป็นบล็อก End Stone นะผมนะก็ ตัดสินใจแล้วนะผมนะว่าจะใช้เป็นบล็อก End Stone นะผมนะทั้งที่กูใช้เป็นบล็อกอื่นก็ได้นะฮะแต่ก็ดันอยากที่จะใช้เป็นบล็อก End Stone นะผมนะก็ตอนนี้มีอยู่1 2ดูกัน3 4 5มี4 shulker box ที่เต็มแล้วก็อีก shulker box หนึ่งที่เหลืออยู่ เยอะเลยนะผมนะก็อ๋อ วันนี้ผมเปลี่ยน shader ใหม่ด้วยนะผมนะผมใช้เป็นตัวของ Blitz นะผมนะ BLSS นะ Blitz นะผมนะก็จะใช้เป็นตัวนี้ในการเล่นในวันนี้นะผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการ craft เรือก่อนแล้วกันเนาะ ก็ในคลิปนี้เราจะไปสร้างฐานก่อนแล้วกันนะผมนะ สร้างฐานสร้างอะไรก่อนนะผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมอุปกรณ์ ต่างๆด้วยแล้วกันนะผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมของกันนะผมนะ ของเราต้องใช้จะมี name tag นะผมนะผมมี name tag ไหมมี name tag ไหมไม่เหมือนจะเหมือนสี่ไม่มีนะผมนะไม่มี name tag อย่างนั้นเลย ไม่มี name tag จริงด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแลกกับ villager ก็ได้ สำหรับตัวของ name tag นะครับ name tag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  แล้วก็ต้องใช้ Ender Pearl อย่างมหาศาลนะฮะ อยากรู้มากเลยเสียงของประตูนี่มันคืออันไหนเนี่ย เสียงแม่งยั่งดังอันนี้เหรอ ไม่รู้อะ แต่ผมอยากรู้มากเลยว่าพวกมึงเกิดกันได้ยังไง <laughs> คือแบบว่าปักไฟโคตรจะสว่างมึงเกิดกันได้ยังไง อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่ามันสามารถเกิดผ่านบล็อกของ glowstone ได้ ถ้าเกิดผ่านบล็อกของ glowstone ได้นี่บรรลัยนะผมนะผมต้องเอาพรมไปปูเพิ่มนะฮะ นั่นแหละสุดยอดเลยแล้วกูมาหาอะไรเนี่ย อ๋อใช่เราต้องเตรียม Ender Pearl ไปด้วยนะผมนะ ง่ายๆก็เตรียมของเยอะอยู่นะผมนะก็เดี๋ยว ไปดูกันนะผมนะว่าจะเตรียมอะไรบ้างนะผมนะก็ขอพลุแป๊บนึงพลุเวล3ก็บินไปนู่นเลย แล้วก็ shader นี้คือค่อนข้างจะสวยโคตรๆเลยนะผมนะเป็นของ Blitz นะผมนะ ตัวนี้นะผมนะ BSL นะผมนะ ไม่ใช่ BL ไม่ใช่ BLSS หรอวะ Blitz Original นะผมนะก็สามารถไป search ได้นะผมนะเพราะว่าทุกครั้งผมจะใช้ตัวนี้ Completement นะผมนะตอนนี้ก็เปลี่ยนบ้างนะฮะ ลิงก์โหลดไม่มีนะผมนะไปหาเอาเองไปเขียนเอาเอง <laughs> ไหนๆก็แวะมาแล้วผมขอดูผลผลิตของฟาร์มเหล็กผมหน่อยสิโป๊ะวู้ เอาจริงถ้ามา AFK นี่คือได้เหล็กเยอะมากเลยนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่แจ่มแมวนะผมนะ เราจะมาตามหา villager กันนะฮะ villager ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ name tag ลดเหลือ19พอดีก็เอามาเบย ก็มีเอ็นวิวตรงนี้พอดีก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชื่อแล้วกันนะเฮ้ย iron golem กูตายเหรอ ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ LANC คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะทำการเติม เพื่ออะไร ไม่รู้แต่ได้มาแล้ว <laughs> โอ้ frame rate drop อันนี้เป็นของอย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะผมนะ อย่างต่อมานะผมนะจะเป็นพวกรถไฟและรางรถไฟเราผมว่าเรามีรางรถไฟเยอะอยู่แล้วแหละนะ เพราะว่าเราใช้แบบเยอะมากสำหรับการต่อฟาร์มเหล็กนะ <laughs> การต่อเหล็กเจอฟาร์มเหล็กแม่งโคตรจะลำบากนะฮะ อะไรประมาณนี้นะ โอเคก็ เดี๋ยวเราจะ อยู่ไหนวะ ไหนบอกเยอะรางรถไฟไม่เห็นมีสักอัน <sighs> อยู่บ้านกูแน่เลย สองอันเท่านั้นเอง ไงมันหาไงไม่ได้หายากหาเย็นขนาดนี้วะ ไม่เห็นที่เข้าใจเลยอ่ะ เนี่ยนี่ไง โป๊ะโป๊ะหนึ่งสอง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราต้องใช้จะเป็นบล็อกแล้วก็กระจกนะครับผมนะกระจกเรามีเครื่องปั๊มพรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง กังวลเรื่องกระจกถ้าจะกังวลจริงๆต้องกังวลเรื่องทรายนะฮะ ว่าจะพอหรือเปล่า โอเค แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้กระจกก็ได้นี่หว่า แต่ว่ามันแบบว่า ถ้าอยากให้มันมองเห็นใส่กิ้งก็ต้องใช้กระจกแหละนะฮะ เอาไงดี งั้นเราจะ ถ้าอยากทำจริงๆค่อยหาเวลามานั่งเปลี่ยนแล้วกัน <laughs> ก็ขอบล็อกไปก่อนมา โอเค แล้วก็ขอเตรียมของไปเพิ่มอีกสักหน่อยคือ Golden Apple นะผมนะเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะไอ้นี่แน่นอนนะผมนะ Golden Apple คิดว่าอันนึงก็เหลือเฟือแล้วมั้ง อันนึงก็น่าจะเหลือเฟือละ คือทองอ่ะมีเว้ยแต่แอปเปิลอ่ะไม่ค่อยมี get ป่ะ ทองอ่ะแม่งมีโคตรเยอะแต่แอปเปิลไม่ค่อยจะมีอ่ะ อะไรเงี้ยโอเคแล้วก็จะเก็บขยะ เก็บขยะ นะฮะ โอเคเก็บไม้ไปฟึบฟึบฟึบ น่าจะมีอยู่แค่นี้นะผมนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา นั่งทำทางเรือถลายไปให้มันสวยๆแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเจอกันที่ The End นะครับผมนะเจอกัน เย้ อันนี้คือสภาพหลังจากที่ได้เข้ามา DA นะผมนะบอกเลย shader นี้แม่ง โอ้โห โคตรรัจะมืดนะฮะเพราะฉะนั้น หนึ่งสองสามโป๊ะ ปิดนะฮะไม่ต้องสงสัยว่าไอเสานี้คืออะไรเพราะพอดีว่าผมต้องการ obsidian เฉยๆก็เลยมานั่งขุดเสาเล่นในไลฟ์สดไลฟ์ไหนก็ไม่รู้แหละแต่ผมมานั่งขุดเล่นแล้ว โอเคป่ะ จุดที่เราจะเริ่มนะผมนะเราจะทำการตามหาจุดศูนย์กลางก่อนนะครับผมนะจุดศูนย์กลางก็คือถ้าใครเรียนคณิต ระดับม.4 ก็น่าจะต้องเรียนเรื่องแบบพวกจุดศูนย์กลางอะไรยีนะผมนะพวกแกนอะไรพวกนี้นะผมนะและจุดศูนย์กลางที่ ทุกคนต้องรู้จักก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะผมนะ00โอ้โหตรงนี้เลย00โอเค ไอ้นี่คือจุดศูนย์กลางนะผมนะให้เราทำการวิ่งไปทางไหนก็ได้นะผมนะวิ่งไปให้สุดนะผมนะแล้วก็จะต้องเตรียมบล็อกแล้วนะฮะ บล็อกอะเตรียมไปนะ แต่ยังไม่ได้ครับ ปะโถเอ้ย ขออนุญาตครับสักครู่นะผมนะ โอเคนะผมนะหลังจากที่ผมได้ครับบล็อกเสร็จนะผมนะก็ เราจะมาเริ่มกันเลยนะผมนะ ให้เราทำการอยู่แบบนี้แล้วก็ต่อไปปุ๊ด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 ยาวไปยาวไป นะผมนะก็ให้วิ่งยาวไปเรื่อยๆนะผมนะวิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะผมนะ ให้วิ่งไปนะผมนะจากนั้นนะผมนะให้เรา วิ่งไปแบบว่าให้แม่งสุดๆเลยนะผมนะให้มันสุดทางอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ต่อไปนะผมนะทั้งหมด128บล็อกโคตรจะไกล นะผมนะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มต่อกันเลยนะผมนะก็นับให้ดีๆนะผมนะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาต fast forward ภาพสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่เราต่อเสร็จนะผมนะเจอกันเย่ จากนั้นให้เราทำการเริ่มสร้างถิ่นฐานที่ยืนของเราเองนะผมนะ ถิ่นฐานที่ยืนของเราเนี่ยจะกว้างแค่ไหนก็ได้และ จงจำไว้เสมอว่า ตอนมาแก้ที่หลังก็คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ Enderman ไม่เกิดอ่ะ <laughs> งั้นแหละนะฮะ โอเคผมก็จะต่อให้มัน ค่อนข้างจะกว้างหน่อยแล้วกันนะ ฟึบฟึบ ฟึบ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  ตอนนี้เป็นฐานยืนของเรานะผมนะที่เราจะเอาไว้ใช้ แบบว่ากำจัดพวก Enderman นะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ เรื่องทำฐานเนี่ยยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะผมนะไม่ต้องมาตามผมก็ได้ ว่ามันก็แบบว่า ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะฮะ สำหรับฐานแล้วก็อันนี้เครดิตก็คือ Tackle 1826 นะผมนะจากคลิป minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 นะครับผมนะแบบว่าโคตรบ้าเลยกูเอาเทคนิคของ 1.16 มาใช้เหรอเนี่ย คือบอกคำเดียวถ้าใช้ไม่ได้เท่ากับเสียเวลาโคตระเยอะนะฮะ <laughs> บอกเลย นะ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาก่อนด้วยไงไปดิจริงมันอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะผมนะแต่ว่าผมอยากให้แมปผมแม่งดูยิ่งใหญ่ก็เลย เอาตามพี่แท็กแม่งเลยนะฮะ <laughs> อะไรอย่างงี้โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฐานแล้วนะผมนะก็ เราจะมาเคลียร์เรื่องพวกเคลียร์ Enderman ด้านล่างนะที่หลังนะฮะด้านล่าง ด้านล่างถูกแล้วแต่แค่มาเคลียร์ที่หลังนะฮะ แล้วก็ให้เราหาจุด 1 2 3ปลาฉลามขึ้นปิดเอ้า 4 5 6 กลับเข้าเกมต่อ <laughs> หูเมื่อกี้ช็อต feel จัดเลยบ้าเอ้ย หูเสียงหลอนนี่โคตรน่ากลัวเพิ่งได้ยินครั้งแรกเนี่ยถ้า คือเมื่อกี้ผมปิด ambient ไปนะแต่ถ้ามันมาอีกรอบกดอันนี้กดอันนี้แล้วกด quit เกมทันทีเปลี่ยนไปเล่นวาโลในทันทีนะฮะ รอบ้าอะไรล่ะใครจะเล่นต่อก็เล่นไปเถอะเสียงโคตรหลอนเลยไอ้บ้าเอ้ย โอเคผมเปิด ambient ไปให้มันได้อรรถรสเฉยๆนะฮะมา ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจุดสังหาร Enderman แล้วนะ ก็เผื่อแบบมันยังสะใจไม่พอก็ต่อขึ้น มากกว่านี้ก็ได้นะผมก็จะ อยู่ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็หาจุดนะผมนะจากนั้นให้เราทำการต่อขึ้น ไปทั้งหมด 43 บล็อกนะครับผมนะก็จัดเลยมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 ว่ะ36 37 38 39 40 41 42 43 ก็จะต่อประมาณ 43 บล็อกเลยนะครับผมนะก็คือ Enderman เนี่ยถ้าวัดกันตามตรงนะครับผมนะ Enderman จะมีเลือดอยู่ 44 นะครับผมนะ จะมีเลือดอยู่ทั้งหมด 44 นะครับผมนะ เพราะฉะนั้น Enderman นะผมนะเมื่อตกจากที่สูง 43 บล็อกมันจะเลือดเหลือแค่ครึ่งหัวใจเท่านั้นนะผมนะและครึ่งหัวใจนั้นเราสามารถเอามือเปล่าตีทีเดียวแล้วมันตายห่านได้ในทันทีนะผมนะ โอเค ซึ่งฟาร์มนี้สร้างเป็นอัตโนมัติก็ได้แค่เพิ่มขึ้นมาอีกบล็อกเดียว แต่ว่าคำเตือนของผมคือถ้าใครจะสร้างเป็นอัตโนมัติ ให้ ถ้าใครจะสร้างเป็นอัตโนมัติแบบว่าต้องการสร้างไปเลยแล้วไม่ต้องการกลับมาแก้ไขใหม่ก็ให้ทำการต่อขึ้นไปอีกบล็อกนึงแล้วก็ แค่นั้นเลยนะผมนะแต่ถ้าใคร อยากจะทำเป็นอัตโนมัติที่หลังเนี่ย ผมแนะนำให้วาง <laughs> ผมแนะนำให้ทำด้านล่างใหม่แทนนะผมนะเพราะมันจะง่ายกว่าเพราะว่าถ้ามาแก้ด้านบนเนี่ย คุณต้องทุบทั้งหมดแล้ววางใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นไม่คุ้มหรอก และต่อมานะผมนะเมื่อต่อขึ้นไปถึง43บล็อกให้เราทำการต่อไปอีกข้างละ64นะฮะ บาทจัด Enderman จะมีระยะการมองเห็น Enderman อยู่ที่64บล็อกถ้าตามเวอร์ชันเก่านะก็จะเริ่มนับตั้งแต่บล็อกนี้เลยนะนะ หนึ่ง ไม่ดีก็ตั้งแต่บล็อกข้างล่างก็ได้นี่หว่าเอ้ยถ้าบล็อกข้างล่างมันจะกลายเป็น65นะผมนะก็1ต่อยังไงก็ได้ให้ไอ้บล็อกด้านล่างมันเหลือ1อ่ะ อะไรงี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะ ถ้าหากว่าต่อเสร็จเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบนึงนะผมนะเพราะค่อนข้างเสียเวลาเลยนะผมนะแล้วก็ไม่ได้เปิดกล้องแล้วนะผมนะหลังจากนี้โอเคเจอกันเย่ โอเคนะผมนะตอนนี้ก็ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะสำหรับ แต่ละฝั่งคือแบบว่าดูเอานะผมนะว่ามันกว้างมากและเรากำลังไปสู่ขั้นตอนที่เสียเวลาที่สุดนะผมนะนั่นก็คือขั้นตอนการวางพื้นนั่นเองนะผมนะ โดยพื้นนะผมนะจะเป็นทั้งหมด64คูณ64เลยนะผมนะคือพื้นมันใหญ่มาก นะฮะ ดูสภาพอู้หู คือมันใหญ่จริงเว้ย พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งมหาภัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนะก็ คือโดยปกตินะคนเรามันก็จะทำขอบก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็คนปกติอะไรก็จะทำขอบก่อน <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราจะตัดอีกรอบหนึ่งนะผมนะ โอเคก็เดี๋ยวจะ เจอกันอีกรอบหนึ่งตอนวางเสร็จเบยแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวรอบนี้จะเร่ง speed เอาแล้วกันนะฮะโอเคเจอกันเย่
มันภาพชัดนะเป็น4:3ที่ภาพชัดกว่า1280นะผมก็เลยชอบเล่น และมีคนถามมาเยอะมากว่าเล่น4:3 16:9ดีนะ ทั้งสอง
เรียกว่ามึงโทรมาได้จังหวะพอดีเลยเพื่อนกูแม่งกำลังตกโลก Minecraft ตายอยู่พอดีเลยเพื่อนไอ้ห่า
อ้าวดิบเปล่ามีเรื่องเล่า
จัดแปลได้เลยโอเค
โอเคมาเลยมาเลย
โอเคกูกดหยุดอัดคลิปแป๊บ
อ้าวไอ้สัส
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำการต่อทางยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะก็ มี Enderman เกิดเป็นบางครั้งก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะผมนะก็อันดับต่อมานะผมนะให้เรานะผมนะทำการ ถมพื้นที่ทั้ง4ช่องนี้ให้เต็มนะผมนะ ฟังดูไม่ยากนะผมนะแต่ใช้เวลาโคตรจะนานเลยนะผมนะก็ เอาจริงคือโคตรจะอยากลง mod เสริมนะผมนะไอ้พวก mod ที่แบบว่าเป็นคาถาช่วยสร้างอะไรอย่างนี้ โคตรอยากจะลงนะครับผมนะเพราะว่ามันแบบ มันจะประหยัดเวลาทำคลิปได้ค่อนข้างแบบว่าเยอะโคตรๆเลยนะผมนะก็เดี๋ยวจะทำการ ต่อทางสักครู่แล้วกันนะผมนะโอเคมาก็จะ fast forward ภาพไปเนาะ โอเคเจอกัน เย่ ทำการต่อเสร็จไปซิ่งแล้วนะผมนะเดี๋ยวเอาให้ดูนะ โอเค อันนี้คือ1ซีกนะครับคือแม่งใหญ่มากนะฮะ เฮ้ย คือแบบอันนี้คือซีกหนึ่งต่อเสร็จแล้วแล้วใช้บล็อกไป เรียกว่ามหาศาลมากนะผมนะโอเค เดี๋ยวผมจะมาเตรียมพื้นที่ตรงกลางก่อนแล้วกันนะผมนะจะเป็นพื้นที่ที่เราจะ คือตรงนี้เราจะเจาะลงไปนะผมนะก็คือเราจะไม่ต่อเสาสูงทิ้งไว้แน่นอนนะผมนะ ก็จะต่อลงไปให้ถึงพื้นนะผมนะผมก็จะสร้างช่อง3คูณ3นะครับผมนะ3คูณ3คูณ3นะมันก็จะกลายเป็น9นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวจะ บินขึ้นไปนะฮะ โอเคมา ก็เดี๋ยวจะเว้นไว้นะผมนะ ชึบชึบชึบ สภาพมันก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบชึบ ฮึบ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  ฮึบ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  ชึบชึบ โอเค ปึ๊บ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  โอเคมันก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้นะผมนะก็คือเราจะเว้นช่องตรงกลางเอาไว้เลยนะฮะ ไว้ช่องตรงกลางไว้นะผมนะแล้วเราจะทำเป็นจุดเกิดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Endermite นะผมนะ ก็ผมทำรอเลยก็ได้นะครับผมนะ เอาจริงทำรอเลยก็ได้แหละก็ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Endermite กันก่อนที่จะจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมนะฟึบฟึบ โอเค ให้เรานะผมนะทำการ ทำ อะไรยังไงดี โอเค เพื่อความชัวร์นะผมนะให้เราต่อมาแบบนี้นะฮะฟึบฟึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือเราต้องชัวร์นะผมนะว่า Enderman จะไม่สามารถฆ่า Endermite ได้นะฮะ โอเคอันนี้มันเตี้ยไปหน่อยนะฮะ เอ้ย มึงอะไรเนี่ย อ้าวหายไปแล้ว อ๋ออยู่ข้างล่าง โอเคสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมนะ คือยังไงก็ต้องเอาชัวร์จริงๆนะผมนะว่า Enderman จะไม่สามารถ ตี Endermite ได้นะผมนะเพราะว่า Enderman มันจะชอบ โจมตี Endermite นะผมนะตอนที่ Endermite เกิดเนาะก็ เราจะสร้างกำแพงไว้นะผมนะ คือเราจำเป็นต้องสร้างที่อยู่ให้กับ Endermite นะผมนะ แล้วเราก็จะทำการวาง รางรถไฟแบบนี้นะฮะ จากนั้นให้เราสแปม Ender Pearl เลยฮะ สแปม Ender Pearl ไปเรื่อยๆนะผมนะ Endermite ก็จะเกิดจากการใช้ Ender Pearl นี่แหละฮะก็สแปมไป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 ไม่เกิดสักทีวะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหุ้ย หมดพอดีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ก็เดี๋ยวกินก็ได้ไปเลยแล้วกันเนาะ ต่อมานะผมนะให้เราทำการใส่ name tag นะผมนะ LANC นะผมนะที่ตั้งเอาไว้ <laughs> นะ ฟึบแปะไปเพื่อไม่ให้ Endermite มันหายไปไหนนะผมนะจากนั้นก็จะทำการ ให้มันนั่งรถรางนั่งรถรางนั่งสิวะ นั่งรถรางอย่างนี้ โอเค จากนั้นก็จะทุบแบบนี้ออก ชึบ แล้วก็ทุบแบบนี้ จากนั้นนะผมนะเราจะทำการ แบบนี้ แล้วก็ปิดไว้ เพราะเราไม่สามารถให้ Enderman เห็น Endermite ได้นะผมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันเห็น Endermite ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเค ตรงนี้เป็นพื้น โอเคถือว่าแล้วไปนะฮะ อยากทดสอบว่าฟาร์มใช้งานได้จริงไหมลอง ทุบแบบนี้ดูแล้วกัน ใช่ครับมันใช้งานได้จริงฮะ เพราะงั้นปิดไว้เหมือนเดิม โอเค มันใช้งานได้จริงเพราะงั้นเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ข้างล่างนั้น โอ๊ะ แม่ลืมไปเราไม่ได้สปีดข้างล่างตรงนี้จะเป็น Enderman ที่เลือดเหลือเพียงแค่ถ้าตบทีเดียวก็ แตกแบบนี้นะฮะแตกแบบนี้นะแตกแบบนี้นะฮะ ไม่แตกวะแตกแบบนี้นะแตกแบบนี้นะครับผมนะ ก็ถ้าผมนะ ก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะผมนะว่าผมทำให้มันเป็นแบบปั๊มเลเวลก็คือ Enderman มันจะตกลงมาแล้วมันจะไม่ตายในทันทีนะผมนะมันจะต้อง ไอ้นี่มันถึงจะตายนะผมนะจะต้องตีมันหนึ่งทีถึงจะตายก็นี่แหละเป็นหลักการ ปีก <laughs> ลืมไปเฮียไม่ได้ใส่ปีกอยู่ โอ้โหเกือบดิ่งพระสุธาแล้วไงไหมล่ะไอ้บรา โอ้โห แหม่เมื่อกี้มันช่างเป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวเหลือเกินนะผมนะ โอ้ โห คำเตือนจะทำอะไรอย่าลืมปีกนะครับผมนะ โอเคมา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เจอกันละเจอกันไปแล้วบายเกือบตายแล้วไม่เลยกู